นี่หาปู
อ๋อตอนนี้เรากำลังสิไปหาปู่ไชยวานครับผม
บ่
ครับ เดี๋ยวไปฮอดปู่ไชยวานเท่ากับจังไปเอาตัวเลขของปู่นะครับ
ปาด อืม อืม
เพราะว่าได้ยินว่าตัวเลขของปู่ขึ้นกระดานแล้ว
อือฮึ
แต่ว่าเราบ่ขึ้นดนนะเด้
นะครับต้องไปเบิ่งนำกัน บ่
งวดเมื่อกี้มาก็บ่ขึ้นเด้
บ่
แม่น
อ๋อปกติปู่สิขึ้นเนี่ย
สงสัยปู่เพิ่นสิ
แม่นบ่ฮะ
แม่น
มั่นใจเนาะงวดนี้
แม่นปู่ต้องมั่นใจแล้วปู่ยังขึ้นกระดาน
เนาะ
แว่วๆได้ยินว่าเพชรพารวยว่าบ่หลายคู่สำนี้เพิ่นลงไปแล้วท่านได้เบิ่งคลิปเพิ่นอยู่
แม่นบ่เห็นทางรวยลงแล้วแม่นบ่
ครับผม
หิวเลยเด้นั่นน่ะ
ครับ ได้ยินว่า
จอดทำแม่คันหิวนั่นน่ะ
ครับ <laughs> จอดอยู่วะ
มีแต่หิวมีแต่กิน
คือก่อนวะ
เจ๊แดงแต่ว่าข้อยอยากกินอยู่น้ำโคกไปร้านค้า
<laughs> ครับผม ครับตอนนี้ทีมงาน
อร่อย กำลังเดินทางมันหิว ออกมาแต่เช้าพ้นเนาะ ทำงานเนาะ
ครับมื้อนี้ออกมาเช้าครับ หลังจากที่ลงคลิปของคุณยายกองไปพี่น้องคันไผยังท่านได้เบิ่งท่านได้ชมนะครับเขาไปติดตามรับชมกันเด้อนะครับ
ติดกับ เนาะ
เม็ดเดียวชุดเดียวเท่านั้น คุณยายกองเพิ่นมั่นใจพร้อมนะครับว่า
แม่นค่ะแม่น
งวดนี้นะครับ
เพิ่นเพิ่นแม่นซื้อบัดเด้
แน่นอน ครับเพิ่นไล่ไว้เหมือนไหม ไล่ไว้ทุกเจ้า นะครับผม
กล้วยทอด เจ๊แดงมากับเจ๊แดงมีแต่กิน
ครับ
เขาหา
เดือนสกาวสิซื้อน้ำบ่ครับจังไดนี่
ซื้อน้ำโคกก่อนไป
ซื้อหมองร้านเก่าบ่
หาร้านใดก็ได้เที่ยวไปซื้อไปถวายปู่นำเนาะ
ครับเดี๋ยวไปซื้อร้านเก่าเนาะ
หาปู่อยู่แหม
ซื้อ ครับ
หาปู่เพิ่นอยู่ปู่สะอานเพิ่นอยู่เฮาก็สิได้
บ่
ซื้อไปถวายเพิ่นนำ
คันเพิ่นมาอยู่ล่ะ
หาเพิ่นบ่อยู่เฮาก็กินเอง
<laughs>
เออ
ปูประสันเฮาสันครับ
ตามที่มาเนี่ยเพิ่นบ่ค่อยอยู่วัดนะครับปูเพิ่นจะ
งานอยู่บัดหาจังได๋เฮาก็ติดไม้ติดมือไปเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผมขึ้นกระดานไว้ซื่อๆส่วนมากนะครับ
เนาะ แม่นบัดเฮาจึงจะว่าดีได้ปู่เพิ่น
เพิ่นอยู่สิได้
เห็นจังหวะเฮาพอดี
ได้ถามปูน้ำเนาะ
แม่น ว่าปู่เพิ่นสิเว้าจั่งใดจังซี้นะ
ครับผม อ๋อนะครับ มีหลายสำนักนะครับ ที่ลงไปฝากกันพี่น้องคันผู้ใดยังทันได้เบิ่งช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผม
มื้อนี้พา ดอลลาร์ขับรถเจ๊แดงนำทีมกับดอลลาร์นะครับเดือนสกาวเป็นเบี้ยงหลังมื้อนี้
ครับผม ครับ
เพราะสภาพร่างกายบ่ได้เจ๊แดงให้ อืมแม่นบ่บ่ติ
ไปเลาะหลาย ไปเลาะหลายเด้
แม่นบ่บ่ติ
ครับ
จักไผให้ไผติ เนาะ เอาท่านผู้ชมตามกันไปกับดอลลาร์ชาแนลกับเดือนสกาวกับ
ครับผม
สายฟ้ากับคุณแม่
ครับ เดี๋ยวกันไปฮอดวัดปูจังไดก็จังว่ากันอีกครั้งหนึงนะครับ
แม่ ให้ข้อยถามแม่ว่า ไอ้ปู่ไสบ้านเนี่ย เพิ่นให้เจ้าทุกงวดบ่
ให้ทุกงวด
เขาจะงวดบ่
ไปทั้งล่าง
ฮะเอาตามจริง เขาจะงวดวะ
บ่
ห่วย
แต่ว่าวิ่งเพิ่นเข่าเพิ่นบ่ครับ
หลายงวดแล้ววิ่งเข้า
วิ่งเขา
วิ่งเข่า
อืม คือสิตามเพิ่นดูแท้สั่น
เอาเพิ่นให้ก็ตามเพิ่นไปแต่ละเที่ยมัน
มันให้มันเข้า
งวดใดเที่ยมันเข้า
ครับ
บัดสิว่าบ่ตาม
เอฟ ซีเพิ่นก็มีเนาะ
ก็คือเลขเพิ่นบ่หลายคู่ครับ
อดีต อดีตมันเคยดัง
อดีต
มันเลยน่าสนใจ
บ่
บ่
ผู้เขาเจ้ามักตรงกับเลขเขาเจ้าเขาเจ้าก็ซื้อน่ะนะ
อ๋อค่ะที่ที่เดี๋ยวมาทำคลิปนี่ติ
อ๋อ ครับ
ก็เพื่อว่าปัญหามันถึงเรียกมัก
แม่น
เอฟ ซี
ถ้ามันเข้ามันเข้าตรงๆเลยเดะ
อ๋อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์อีกสองทางหนึงนะครับสายฟ้าพารวยครับผม
มันให้อิหยังก็สอง
ครับ
ที่แรกน่ะ
ค่ะ
อีกอย่างเลขปูบ่ค่อยหลายชุด
แม่
นะครับ มันก็เลยเป็นที่น่าสนใจ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฮอดวัดสิทายเบิงไปน้ำกันเนาะครับผม
เนาะ เอาเดี๋ยวจะร้านค้าข้างหน้านี่แหละเดี๋ยวจังได้ห้องการ
เอาครับผม
สิมีร้านน้ำอยู่หม้องนี้
ค่ะค่ะ
ไปร้านน้ำเนาะ
ค่ะค่ะเอาไปไปเอาสลับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาที่วัดปู่ไชยวานเนาะครับผมได้ยินข่าวว่าปู่ขึ้น
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
กระดานเนาะครับผม
เอฟ ซีดอลลาร์ Channel
ครับผมมาหอดครับผมสวัสดี
ดอลลาร์ Channel นาะครับมากับ
เอฟซี เดือนตะกาวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
คุณแม่เนาะครับเจ๊แดง
ตามตัวเลขเนาะแดงมันได้มาหอดพอดี
ครับผม ครับมาหอดแล้วเฮา
ไป
คุยกันเทั้งรถมาครับบ่ฮู้ว่าปู่สิอยู่บ่
ปูเอาปู
สั่งซื้อเคียมได้เด้อค่ะท่านผู้ชมตามเบอร์โทร
แต่แรก นะครับ
ปูบอยู่
ไป
ปู่บ่อยู่เนาะ
ตอเราขึ้นตัวเลขให้แล้ว
ปิดตัวเลขแล้ว
ค่ะ
มีทางช่องไหนลงไปแน่แล้วครับ
ย่างมาเลยลูกค่ะ
ท่านได้เห็นเนาะ
ค่ะก็เลย
แคลเซียมยาสายตา
ครับผม
เพราะว่าสิไปทำงานแหละก็เลยแวะมาเคยได้
ยาสายตาฝ้าฟางนะคะ
อืม
เที่ยวทางมากก็เลยแวะ
ครับ
ปรากฏว่าปู
แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยลงเด้
ครับนี่สายฟ้าครับผม
ปูเพิ่นขึ้น
บ่ค่อยลงนะ
ตัวเลขให้แล้วค่ะ
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ปูขึ้น
ท่านผู้ชมงวดที่สิบหก
น้ำกันเลยพี่น้อง
เนาะครับเนาะสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกหกเนาะครับ
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวสกัดจะพาไปแคปหน้าจอเนาะ
เป็นมั่วๆอยู่ แสงก็จะ
แคลเซียมห้าร้อย
งวดสิบหก
บนเนาะครับเนาะ
ไปทาง
บนปูให้สามแปดแปดสาม
ที่คาทรง
เออ
ครับ
ที่คากอง
สามเก้าเก้าสามเนาะครับ
ครับ
เลขล่างก็มีสามหก แปดหกสามสี่เนาะครับ
ครับ
ส่วนบนก็วง
เอารอบนี้ปู่คือบ่เขียนวิ่งสายฟ้า
วงกลม
นะคะ
เนาะ
ครับ ปู่บ่เขียนวิ่งแล้วเดือนสกาว
บอกเขียนวิ่งแต่ว่าวงกลมให้
แม่นแม่น
ครับ โอ้วงกลมให้เลยนะครับวงกลม
วงกลมไปที่แปดสามเนาะครับ
ครับ
เก้าเก้าสาม
เก้าสามเนาะครับผม
ปูบอยู่เนาะ
โอ้เคยมีแต่มาดูแถวเก้าสามแปดสาม
ส่วนล่างก็สามหกเนาะครับผม
ดังนี่แปดสามเลยดัง
อีเคย
ปิดรับแล้ว
ครับ
ปิดแล้วบ่
ค่ะปีรับแล้ว แต่ว่าเลขดังคือกัน
อืม
หลาย
งวดสิบหก กุมภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ล่างสามหก
โอ้เบอร์โทรปู
สามหกเม็ดเดียวรถปูว่า
เบอร์โทรปูเพิ่นก็ไว้เนาะเอาโทรหาปูได้บัดนี้
ครับ ผู้ใดอยากโทรหาก็โทรหาได้ครับผม
เพราะเพิ่นติดไว้เนาะ
บ่มีไผ โทรบ่มีไผโทรแล้วเพิ่นว่านั่น
บ่มีแนวมาปิด บ่
อืม
<laughs>
บ่มีไผโทรแล้วผู้ว่านั่น
ครับ
นอกจากคน
สามแปดแปดสามนะคะสามเก้าเก้าสาม
ข้างล่างบัดนี้
ข้างบนข้างล่างสามหกแปดหกสามสี่
ครับ
สิบเก้าบวชประสั่นผู้ว่า เขียนเขียนเขียนไว้
สิบเก้าบวช ใช่
ข้างล่างข้างล่างเอา
ครับ
บ่มี
แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมเอา
สามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามข้างบนค่ะล่างสามหกแปดหก
ท่านผู้ชม
สามสี่นะคะ อ๋อล่าง
แปลว่างวดนี้ปูเด่นสามทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ นะครับผมนะครับ
สามบนสามล่างเนาะ
สามบนสามล่างเป็นสามหลักสิบ
สามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสาม
ครับผม
มีเปอร์เซ็นต์รวดสามไปเลย
ครับ
วงกลมที่แปดสามเก้าสาม
เนาะแต่ว่าก็เน้นๆหนักๆไป
ครับ
สามหกนะบนล่าง
การทำงาน
จัดไป
เป็นการทำงานเจ๊แดงกับดอลลาร์กับสายฟ้า
ครับผม เอาแคปหน้าจอเลยนะครับพี่น้อง บน สามแปดแปดสาม
เจ้าคือโหดแท้แน่น
สามเก้าเก้าสาม
เป็นยังไงไปเบิ่งหมอลำ
วงกลมที่แปดสามเก้าสามพี่น้องนะครับผม
ฮะ
ส่วนล่างนะครับสามหกแปดหกแล้วก็สามสี่นะครับวงกลมที่สามหกพี่น้อง
เจ้าว่าไทยหนาวข่อยคักแท้
นะครับ ตัวเลขแนวทางของปูชัยวานนะครับ
เอาครับ ฝาก
เบิ่งฟันเบิ่ง
อุดหนุน
เขาเขาเต็มๆเด้
ฟันเพิ่น
อุดหนุนครีมนะครับเนาะสบู่
อพี่น้อง
เออ
แคลเซียมยาตา
แรกนะครับ มาติดตามตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กำไล
หุ่นจากโฆษณาขายของใส่เมียนะ
กระเป๋านะครับผม
ที่นี้นะครับต้องขอขอบคุณ
ใส่เบอร์โทรเดี๋ยวสกาวไปนำ
พ่อพี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ
แต่ว่า
ยังคือขึมคือจังส่งให้
ฟังทางช่อง
แต่ว่ามือนี้
เมื่อให้พวกออกอากาศ
channel นะครับ ผมขอให้พ่อพี่น้องท่านผู้ชมโ
มาคัก
เอาเอาโลอีเนี่ยกล่องเอาโลอีเนี่ย
ชคดีรวยๆ เฮงๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ไปใส่อีกบ่เฮา
เอาโลอีเนี่ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บ
เออ
เอา
อย่าจน
หุ่นจักเนี่ยทำงานซอย
เจ้าเจ็ดหยัง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
เมีย เอาเบอร์โทรของลงไปนำ
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ศูนย์หกสองเก้าแปดสามหกหกเจ็ดหนึ่ง
สวัสดีครับ
ครีมแคลเซียมยาตากเว้าเป็นเนี่ย นี่สิมาตุรูปรออยู่นี่เนี่ย
เบ้าคือคนขี้เหล้าอีหลีนะเจ้าเนาะ เบ้าคือจัง
ให้ผัวโซ่ออกอากาศเลย
เอาครับมาเบิ่งน้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ครับผม
โทรสั่งซื้อเลยเลยค่ะเนาะ
บน
ศูนย์หกสองเก้าแปดสามหกหกเจ็ดหนึ่ง
ปู ชัยวานเนาะครับเนาะงวด สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหกนะครับบนก็มี
ไปทำงานเรื่อยๆค่ะทำงาน
สามแปดแปดสามนาะครับผมวงกลมไปที่แปดสามนาะครับ
เก็บงานเก็บงาน เก็บงาน
สามเก้าเก้าสามนาะครับผมส่วนเลขล่างก็มีสามหก
แต่หลายปูที่เขาเคยไปในในในใช่บ้านก็จะมีปูกระบอก
แปดหกสามสี่นาะครับผม
ปูเททองปูซุนหา
งวดนี้ ปู่ชัยวานเนาะครับขึ้นกระดานให้แล้วครับพี่น้อง
ปูสายตัด จังซี่นะคะ ผู้เดียวทาง
ไว้พิจารณาท่านผู้ชมเบิ่ง
เอาครับแคปหน้าจอไว้อีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม
เป็นแนวทาง
แก้เหงาเป็นคลายเครียด
ค่ะ เอฟ ซี เขาเมนว่าแม่
เอาครับผม
เรียกมันหลายตัวพูดจังสิสำนักไหนให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่า ให้มาเบิ่งทุกสำนักแล้วก็พิจารณา
สำนักเลยเคยถูก
มักอยู่บ่
เอง
มักน้ำเพิ่นอยู่บ่งวดนี้
ดูเพื่อความสบายใจ
แปดสามแล้ว
ดูเพื่อความเพลิดเพลิน
แปดสามสามแปด
ชอบตัวเลขก็ซื้ออยู่ที่เรา บางทีเราชอบปู่นี้เฮ้ยงวดนี้ตามปู่บ่ถือ
ตรงกันกับสร้างคม
เลขเจ้าของมันออกจังซี่นะแม่นบ่
ตรงกันกับสร้างคม สามแปดแปดสามแม่น
พอกระสร้างคม ว่าสิบ่จัดซะบ่เจ๊แย่งกันละไป
โอ้ยเป็นสีเดียวบ่
มันสิเหลือบ่ติ
แต่แต่บ่ทันออกคลิปเลย
แม่นบ่
<laughs> เขาเจ้าก็เมนว่า เจ๊แดงซื้อเบิดแล้ว
เออ
เจ๊เขาเจ้าไปซื้อหยังกันว่า
ค่ะ
โอ้ย
ผมจะโฆษณาขายของไซเมนนะครับเอา
ย่าน
เอาครับผมฝากอุดหนุนครีมสบู่แคลเซียม
อ่า บ่โหดโพดว่ามันมันเป็นอยู่บ่
กำไล
ว่ามันมันเป็นอยู่บ่
กระเป๋านะครับผม
ว่ามันมันเป็นอยู่บ่
เจ้าจะบอกคือคนขี้เหล่าไหล
โอ้ยอย่าสิรวบรวบไหล
อืม
ว่า
เบารวบรวบบอกกับผัวนั่นเบามุ่นมวนนั่นมันหยังยังถือเลข
ให้ผัวโซ่ดิ
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเลยนะครับผมขอบคุณครับ
อย่าให้เอา เอามวนน้ำ